สวัสดีครับน้องฌอนมาแล้วครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าจะให้ดูความสนุกสดใสของน้องฌอนที่ได้เจอแป้งโดครั้งแรกนะคะ น้องฌอนเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้มือเหนียว ไม่ชอบให้มือสกปรกนะคะ ทุกครั้งที่มือเขาเปื้อนเขาจะต้องรีบไปล้างมือ วันนี้ก็มาลุ้นกันว่า เอ๊ะ พอเจอแป้งโดแล้วเขาจะยอมเล่นไหมนะนะคะ เพราะว่าเขาเล่นตัวต่อมานานแล้ว คราวนี้ก็จะนวดคลึงกล้ามเนื้อบริเวณมือนะคะ ด้วยแป้งโด พร้อมกระตุ้นการพูดไปพร้อมๆกันนะคะ เราก็เริ่มจากตั้งแต่การแกะกล่องเปิดกล่องเลย เราจะเห็นว่าเขาสนใจมากนะคะ พยายามแกะพยายามดึง เห็นทุกสิ่งทุกอย่างว้าวดีใจ เห็นไหมคะ การเปิดของเขาเขาจะเปิดแบบหมุน เพราะน้องฌอนเรียนเรื่องการหมุนขวดเปิดขวดมา คราวนี้ก็เป็นทักษะชีวิตประจำวันแล้วค่ะ ว่าการเปิดฝาแบบนี้ต้องใช้การดึงการงัดนะคะ โอ้ดีใจ แฮปปี้มาก ชอบเหลือเกินนะคะ มีความสุขมาก ช่วงนี้ก็ยังช่วงแรกๆที่เจอนี่ก็คือเขายังสนใจกับการเปิดฝาแบบใหม่ สนุกกับการเปิดฝาแบบใหม่ เปิดปิดเปิดปิดอยู่พักใหญ่เลยค่ะ ใช้นิ้วดึง ใช้หลายนิ้วดึง ให้เราช่วยเปิด ให้เราช่วยแกะบ้าง เอามันไม่มีแล้วนะ หายไปไหนแล้ว โอ้โห มีลีลาท่าทางเยอะมากนะคะ เราก็คุยกันไปค่ะ คุยกันไป สนุกกันไป ลองให้ไอเดียดูว่า อุ๊ย เรามาปั้นไข่กันดีกว่า ดูสิ ดูสินะคะ แล้วก็เริ่มจับนะคะ เริ่มจับมา เริ่มมาดึงออกทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็แสดงว่ายอมจับแต่โดยดี อันนี้เขานั่งตัวท่าตัว W sitting นะคะ เราก็บอกว่านั่งใหม่นะ นั่งหล่อๆนะครับ เนาะ เขาก็ยอมแต่โดยดีนะคะ คราวนี้ก็เริ่มทำเป็นขนมเค้ก ไอติมชาโค เอาพวกตุ๊กตาตัวเล็กๆมาเป็นท็อปปิ้งแบบนี้โอ้ชอบถูกใจมากนะคะ แล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday ไปด้วยนะ ร้องเพลงมีท่าเต้นมีท่าทางนะคะ บางช็อตหลายๆช็อตที่น้องฌอน happy มากมีความสุขมากนะคะ แล้วก็โต้ตอบกับเราได้ดีเนี่ย ก็ไม่ได้บันทึกนะคะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไปเนาะ คราวนี้ก็หัดลองทำง่ายๆ ปั่นกลมๆนะคะ ทำเป็นยาวๆ ทำเป็นตัวหนอน ทำเป็นตัวงู ทำเป็นขนมเค้ก เขายังสนุกกับการดึงอยู่ค่ะ ครูแหม่มก็ปั้นเป็นเค้กให้นะคะ เป็นเค้กเป็นอะไรต่างๆให้นะคะ แล้วก็ปั้นเป็นตัวหนอนให้ ปั้นเป็นตัวหนอนก็จะร้องเพลงไปด้วยนะคะ เช่นร้องเพลง กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อนน้องฌอนก็จะร้องไปด้วยนะคะแต่ร้องไม่ชัดหรอกร้องไม่ถูกหรอกแต่ว่าเขาจะมีจังหวะของคำร้องนะคะก็จะร้องตามทำตามเราเนาะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อได้หนอนแต่ละตัวน้องก็ไปดึงออกแบบนี้นะคะเพราะยังสนุกกับการดึงอยู่ในช่วงแรกๆแต่เขาตอบสนองดีโต้ตอบดีนะคะแล้วอยากคุยกับเราตลอดเลยวันนี้เขาไปนั่งเล่นกอดกันที่หน้าบ้านลมโชยๆไปดูเครื่องบินแล้วก็คุยกัน ไปรอดูรถมาส่งของแล้วก็คันไหนเป็นยังไงพี่อะไรเขาก็รู้จักพี่แกร็บด้วยนะเขาพูดว่าพี่แกร็บนะคะแต่ไม่ชัดเราก็รู้สึกดีใจว่าอ๋อทุกๆสิ่งที่อยู่ในบริเวณบ้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะมากระตุ้นการพูดได้หมดเลย มีระฆังสายลมนะคะระฆังลมเนาะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอุ๊ยลมมาเสียงอะไรอ่ะเขาก็ชี้ให้ดูว่าระฆังอยู่ตรงนั้นเราก็บอกอ๋อระฆังกุ้งกิ้งนี่เองเขาก็กุ้งกิ้งนะคะ เนี่ยก็เล่นกันไปสนุกกันไปถ้าสนใจแป้งโดหรืออะไรต่างๆก็จะวางลิงก์ให้นะคะส่วนกระตุ้นการพูดก็สอบถามที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ